ท่านผู้ชมครับลิเกเรามาจากราชบุรี ต้นตำรับของเมืองโอ่งมังกรครับ อายมอสมา จะหนีดำดงที่ไหนได้ครับนอกจากลงโอ่ง มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นโอ่งแล้วมา ข้ามมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย โอ้โห ในป่ามีโอ่งด้วยเหรอวะ โอ่งใครวะเนี่ย
มัสวินลงโอ่งอีกคนหนึ่งแล้วครับ ตาดามาแล้วครับสีดา เฮ้ยปิช อีกคนหนึ่งครับองค์พานุวัฒน์ อันแน่อันแน่ ไม่ต้องเข้ามาแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เออ เข้าด้วยหน่อยนะขอเข้าด้วยคนนึงนะเอาหน้า
มันเต็มแล้วนะ
จะมาแล้วจะมาแล้วนะนิดนึงนะ
อิช
เฮ้ย ไม่มีใครไปดีกว่าไม่มีใครไปดีกว่า โอ้ยไม่มีใครไปดีกว่าไม่มีใครไปดีกว่า เออมันจะจะว่าคนสุดท้ายสุดท้ายอะไรอยู่ข้างในนั่นน่ะ คุยกันนั่นน่ะ ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครเลย โอ้ยไม่มีใครไปดีกว่า
ไปเลยเปิดไปเปิดไป ไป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 
วิ่งไปดีกว่าวิ่งไปดีกว่า
เงียบเงียบไว้เงียบไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปแล้วหนนไปแล้ว
มัน เงียบเลยนะ มันเย็บตัวเองได้เนี่ยก็เกินคนแล้วนะ
อืม
เฮ้ย
เย็บเลย เพื่อ
ไปแล้วมั้ง
อืม อืม
เอ๊ะยายายา
ตกก่อนดีกว่า ปตดมา
โอ้ย นี่มึงกินแกงเขียวหวานเจ้าภาพมาใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไหม ลงไหม โอเค มันดีกว่า โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่า
ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่แห่เลยนักหนาหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
ลูกหมดเว้ย
เฮ้ยลุงหมด
เทมแม่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตาเอ
เฮ้ยไม่เอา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 โอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยใครไปก่อนแล้วไปก่อนเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปออกไป ไม่ไหวครับอยู่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไปเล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 ย
ถ้าขืนอยู่ต้องตายแน่
เฮ้ยมึงเอาปืนให้กูก่อนเอาปืนมาก่อนเฮ้ยกูได้ยิงแม่นนักแหละ
โอ้
นี่แน่ นี่แน่ นี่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 
อ้าว ไปดีกว่า เออเออ ฮะทำไมนาย
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ทำไมไม่มีใครอยู่ในโอ่งเลยอะ ฮะ ไม่มีใครอยู่ในโอ่งเลยอะอยู่คนเดียวจริงๆดำดงไปแล้วใช่ปะ ไปยัง ฮะ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย หอม หอมจริง ดำดง ดำดง ไอ้ดำดงมานี่ก่อน มานี่ดิ
ข้าโดน ข้าโดนยิงขา
ใครทำมานี่สิมาดูดิ
ศัตรูข้าอยู่ตรงนั้น
ขาไหน
ขาขวา
ไหนมาดูดิ
โอ้ยิงแขนได้อีกแล้ว
ยิงแขนเลยมันจะเข้ามา
โอ้โอ้ย
โอ้ยแย่แย่
โอ้โหเย็บแผลด้วยตัวเองด้วย มาช่วย เพื่ออะไรกันเนี่ย โอ้โห
โอ้ยกัดกัด
นี่
อ้าวปืนกูลูกกูหมดแล้ว
หมดลูกหมดปากอยู่ไม่ได้
อ้าวเฮ้ ท่านผู้ชมครับลิเกเรามาจากราชบุรี ต้นตำรับของเมืองโอ่งมังกรครับ ไอ้หมอนมา จะหนีดำดงที่ไหนได้ครับนอกจากลงโอ่ง มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นโอ่งแล้วมา ข้ามมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย โอ้โห ในป่ามีโอ่งด้วยเหรอวะ โอ่งใครวะเนี่ย
มัสวินลงโอ่งอีกคนหนึ่งแล้วครับ ตาดามาแล้วครับสีดา เฮ้ยปิช อีกคนหนึ่งครับองค์พานุวัฒน์ อันแน่อันแน่ ไม่ต้องเข้ามาแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เออ เข้าด้วยหน่อยนะขอเข้าด้วยคนนึงนะเอาหน้า
มันเต็มแล้วนะ
จะมาแล้วจะมาแล้วหน้านิดนึงนะ
อิช
เฮ้ย ไม่มีใครไปดีกว่าไม่มีใครไปดีกว่า โอ้ยไม่มีใครไปดีกว่าไม่มีใครไปดีกว่า เออมันจะจะว่าคนสุดท้ายสุดท้ายอะไรอยู่ข้างในนั่นน่ะ คุยกันนั่นน่ะ ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครเลย โอ้ไม่มีใครไปดีกว่า
เฮ้ย
ไปเลยเปิดไปเปิดไป ไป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 
วิ่งไปดีกว่าวิ่งไปดีกว่า
เงียบเงียบไว้เงียบไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปแล้วหนนไปแล้ว
มัน เงียบเลยนะ มันเย็บตัวเองได้เนี่ยก็เกินคนแล้วนะ
อืม
เฮ้ย
เย็บเลย เพื่อ
ไปแล้วมั้ง
อืม อืม
เอ๊ะยายายา
ตกก่อนดีกว่า ปตดมา
เอา โอ้ย นี่มึงกินแกงเขียวหวานเจ้าภาพมาใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไหม ลงไหม โอเค มันดีกว่า โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่า
ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่แห้เลยเลยนักหนาหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
ลูกหมดเว้ย
เฮ้ยลุงหมด
เทมแม่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตาเอ
เฮ้ยไม่เอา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 
ไม่ไหวแล้ว
ชิบหายแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยใครไปก่อนแล้วไปก่อนเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปออกไป ไม่ไหวครับอยู่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไปเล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 ย
ถ้าขืนอยู่ต้องตายแน่
เฮ้ยมึงเอาปืนให้กูก่อนเอาปืนมาก่อนเฮ้ยกูได้ยิงแม่นนักแหละ
โอ้
นี่แน่ นี่แน่ นี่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 
อ้าว ไปดีกว่า เออเออ ฮะทำไมนาย
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ทำไมไม่มีใครอยู่ในโอ่งเลยอะ ฮะ ไม่มีใครอยู่ในโอ่งเลยอะอยู่คนเดียวจริงๆดำดงไปแล้วใช่ปะ ไปยัง ฮะ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ย หอม หอมจริง ดำดง ดำดง ไอ้ดำดงมานี่ก่อน มานี่ดิ
ข้าโดน ข้าโดนยิงขา
ใครทำมานี่สิมาดูดิ
ศัตรูข้าอยู่ตรงนั้น
ขาไหน
ขาขวา
ไหนมาดูดิ
ช่วยข้าด้วยทาน
เอาขามาดูดิขาไหนอะ
ขาขวา
ตรงนี้เหรอ
ได้
ตรงนี้เหรอ
ได้
งูกัดไงเหมือนงูกัดดูดพิษออก เขาบอกว่า งูกัดตรงขา เอาเชือกรัดขาให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
อันนี้โดนยิง
อ้าว
ดิง
ไม่
ไม่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่งูกัดเหรอ แล้วฉันดูดพิษไปแล้ว
มีรอยแหละ จริง หายเลย ยิง ยิงกัน ไม่ลบดีกว่า เก็บไว้ดีกว่า
เฮ้ยจะทำอะไร
เอ๊ะทำแบบนี้อ่ะ
ทำอะไร
ไปด้วยกัน
ไปไม่ได้
ไปได้ ไปเลย
ท่านผู้ชมครับย้อนกลับมาทางด้านอุเรนทร
ขอเดชะท่านพี่ก้าวกระหม่อมมีความคิดว่าอยากจะให้ท่านพี่สู่ขอรัดเกล้าให้กับก้าวกระหม่อมหน่อยพระเจ้าค่ะ
ถ้าสู่ขอพี่ไม่ถนัดหรอกน้อง พี่ถนัดอย่างเดียว
ยังไง
คือการฉุดผู้หญิงเท่านั้น
ก็ได้พระเจ้าค่ะ
เออ
ไป ชะฮะ
แจ๋ว
ถ้ารักเธอชอบเธอด้วยใจ ขอทำไมไม่ต้องไปขอใครหรอก
ชะ
ถ้ารักจริงอย่ามัวกระจอกฉุดเลยขอบอกพี่อธิบาย
แต่วันนี้พวกแก
ชุด
คงด่าฉันแน่ๆใช่ไหม คนนั้นไง
คนไหน
แอบนินทา
คนไหน
ส่งสายตาด่าว่าดาวได้
ไหน
มาโทษฉันแกไม่โทษลูกฟ้าฮ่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 า
ฮ่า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 
คนสั่งดาวได้มาโทษฉันแกไม่โทษลูกฟ้า
ฮ่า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 
ปากมีใครตาย
ไม่มี
เหม็นมาก โอมีรางวัลด้วยโอ้ขอบคุณครับ
ไปพวกเรา
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณรางวัลด้วย ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ฉากนี้พบกับนางเอก
ขอบคุณรางวัลนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ